มิตรภาพ32 ปี ยี่หว่า8ครับ8แล้วนะ ใช่ครับวันนี้ขวัญมีงานที่ สมยศครับ คณะตายศ ตั้งแต่ เล็กจนโตมาคือมีความทรงจำที่คือคนที่ใจดีที่สุด ในชีวิตมีสองคนคือ แบบไม่เคยแบบ ว่าไม่เคยด่าไม่เคยตีก็ มีพ่อนุ่นกับตายศพ่อฝัน ในชีวิตที่จดจำคนที่ใจดีที่สุดก็คือสองคนนี้แหละ มันกำลังรู้เรื่องเลย
เหยียบรองเท้าเละหมด เละหมด
ยังไง
รองเท้าจอดอยู่ดีก็เหยียบมันเละหมด
ยังไงวะ ฮะไอ้อ้วน
แล้วขอทิชชู่เปียก รองเท้ายืดดีก็เหยียบมันเละ
มันอยากจะเจอของจริงไง ใช่ไหม
แล้วใส่คู่ใหม่มางานฝุ่นเยอะเลยอะตีเปลี่ยนคู่ไหม
ใส่ไอ้คู่ไอ้ม่วงส้มพี่ไหมล่ะให้ยืม
ใช่ต้องใส่คูมงส้มแล้ว
คู่มึงส้มพี่อ่ะ แล้วเพิ่งได้มาใหม่ด้วย เฮาว่าอยู่บ้านนาดีๆไม่ละว่าดีละจึงนี้นะมา อีก34แดงครบ200แดงแล้วของวันนี้ ขอบคุณนะคะอุ๊ย 3,100 คน คนแบบว่าคงที่มากแม่ คนคงที่มาก อ้วนได้ข้าวมายัง
มีข้าวมาแล้ว
ข้าวสวยนะ
เดี๋ยว ถ้าข้าวสวยเดี๋ยวหนูดูให้ก่อนว่าเขามีข้าวเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะหนูเอาอันนี้ออกก่อน น้ำค้างจ้า ค้างจ้า ถ้าใครดื้อจะโดนไม้แขวนเสื้อ แบบนี้ ใครดื้อจะโดนไม้แขวนเสื้อเอาดีเอาดี